สวัสดีค่ะเด็กๆ เรื่องของเราวันนี้ชื่อว่า 70คูณ7และข้อพระคัมภีร์ของเราอยู่ในมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 35 บอกว่า ยกโทษการละเมิดให้แก่พี่น้องของท่านด้วยใจกว้างขวาง ข้อคิดของเราก็คือ พระเจ้าอยากให้ฉันยกโทษให้คนอื่นจากใจของฉัน เด็กๆ เคยโกรธใครสักคนมากๆ จนยากที่จะให้อภัยพวกเขาไหม วันหนึ่งเปโตรถามพระเยซูว่า ข้าพระองค์ควรจะให้อภัยคนที่ทำผิดต่อข้าพระองค์สักกี่ครั้ง 7 ครั้งหรือ ในช่วงเวลาของพระเยซูนั้น พวกปุโรหิตและรับบีสอนผู้คนว่าต้องให้อภัยกันแค่3ครั้งก็พอ ดังนั้นเปโตรจึงอาจคิดว่านี่เขาช่างใจกว้างที่เพิ่มไปถึง7ครั้ง ไม่เพียง7ครั้งพระเยซูตรัส แต่เป็น70คูณ7พระเยซูบอกตัวเลขที่เยอะขนาดนั้นเพราะไม่ได้อยากให้เรานับจำนวนครั้งเวลาที่เราให้อภัยใคร แต่ควรจะเต็มใจและพร้อมที่จะให้อภัยเสมอ แล้วพระเยซูก็ทรงเล่าเรื่องที่ทำให้เข้าใจชัดเจนขึ้น ชายคนหนึ่งทำงานจัดการการเงินให้กับกษัตริย์องค์หนึ่ง วันหนึ่ง กษัตริย์ได้นั่งลงมองดูบัญชีของพระองค์ พระองค์พบว่าชายคนนั้นติดหนี้หลายล้าน ซึ่งมากเกินกว่าที่ชายคนนั้นจะสามารถจ่ายคืนได้ กษัตริย์จึงสั่งให้ขายชายคนนั้นภรรยาและลูกๆของเขารวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเขา เพื่อนำเงินมาช่วยในการจ่ายหนี้นั้น ชายคนนั้นคุกเข่าลงขอความเมตตา โปรดให้เวลาข้าพระองค์ เขากล่าวแล้วข้าพระองค์จะใช้คืนทุกอย่างที่เป็นหนี้ กษัตริย์รู้ดีว่าชายคนนั้นไม่มีทางจ่ายคืนเงินมากขนาดนั้นได้ เขารู้สึกเศร้าใจ ดังนั้นกษัตริย์จึงยกหนี้ให้เขาและปล่อยเขาไป คนรับใช้ของกษัตริย์รู้สึกโล่งใจ เขารีบออกไป แต่ระหว่างทางเขาพบคนรับใช้อีกคน เป็นคนที่ติดหนี้เขาอยู่ มันเป็นเงินจำนวนน้อยมาก ประมาณเท่ากับค่าจ้างต่อวัน คนรับใช้กษัตริย์คนนั้นเข้าไปจับคอชายอีกคนแล้วก็เริ่มขู่เขา จ่ายเงินที่นายติดหนี้มาให้ฉันนะ เขาสั่ง ได้โปรดอดทนกับฉันสักหน่อย ชายคนที่สองร้องขอให้เวลาฉันหน่อย แล้วฉันจะใช้คืนทุกอย่างที่ฉันเป็นหนี้ แต่คนรับใช้ของกษัตริย์ไม่ยอม เขาจับชายคนที่สองเข้าคุกจนกว่าจะใช้หนี้หมด คนรับใช้คนอื่นๆของกษัตริย์เห็นทุกอย่าง พวกเขารีบเข้าไปรายงานต่อกษัตริย์ทันที กษัตริย์เรียกคนรับใช้คนแรกกลับมา เจ้าคนรับใช้ชั่วช้า เขาตะโกน เราได้ยกหนี้เป็นล้านๆที่เจ้าเป็นหนี้เรา ไม่ควรหรือที่เจ้าจะมีความเมตตาแบบเดียวกันนั้นกับคนอื่น คนที่เป็นหนี้เจ้าเพียงแค่เล็กน้อย แล้วกษัตริย์ก็ให้นำคนรับใช้คนนั้นไปเข้าคุก หลายครั้งที่เราเองก็เหมือนกับคนรับใช้ของกษัตริย์คนนั้น เป็นหนี้เกินกว่าที่จะสามารถจ่ายคืนได้ และต้องการการให้อภัย แต่กลับไม่เต็มใจที่จะให้อภัยคนอื่น เช่นเดียวกับกษัตริย์ที่ให้อภัยคนรับใช้ของเขา พระเจ้าทรงอภัยบาปของเรา และเพราะพระเจ้าอภัยให้เรา เราก็ควรจะปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตาและมีน้ำใจ และให้อภัยด้วยเช่นเดียวกัน
Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called 70 times 7. The memory verse is from Matthew chapter 18, verse 35. Forgive your brother from your heart. Today's message is God wants me to forgive others from my heart. Have you ever been so angry at someone that it was hard to forgive them? One day, Peter asked Jesus, "How many times shall I forgive someone who sins against me? 7 times?" In Jesus' time, the priests and rabbis taught that people only had to forgive a person 3 times. So Peter thought he was being generous by suggesting the number 7. Not 7 times, Jesus said, but 70 times 7. Jesus meant that we should not count the times that we forgive someone. We should be willing and ready to forgive. Then Jesus told a story to make his point. A certain man worked for a king, managing the king's money. One day the king sat down to look at his accounts. He discovered this man's account was millions in debt, far more than the man could ever repay. The king ordered the man, his wife, and his children to be sold, and everything he owned was to be sold. All the money would help to repay the debt.
The man fell on his knees and begged for mercy. "Give me time," he said, "and I will repay everything I owe." The king knew the man could never repay so much money. But the king felt sorry for the man, so he canceled the debt and let his servant go. The king's servant was so relieved he rushed away. On his way out, he met another servant, one who owed him money. It was just a little bit, about a day's wages. The king's servant grabbed the second man by the neck, and he began choking him. "Pay me back the money you owe me," he demanded. "Please be patient with me," begged the second man. "Give me time, and I will repay back everything I owe you." But the king's servant refused. He had the second man thrown in prison until he could repay the debt. Other servants of the king saw the whole thing. They immediately reported it to the king. The king called the first servant back. "You wicked servant," he stormed. "I canceled millions you owed me. Shouldn't you have had the same mercy on someone else? Someone who owed you so little?" The king had his servant taken away to prison. We are like the king's servant. He owed more than he could ever repay. We can never be good enough, but just as the king forgave his servant, God has forgiven our sins. And since God has forgiven us, he asks us to treat others with mercy and kindness and forgiveness.
This podcast is read by Franita Buddy for Gracelink.net. Created and produced by Falvo Fowler. Post-produced by Faith To at Studio El Piso. The theme music is by Clayton Kinney. For more information, please visit Gracelink.net.
I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I got the love Of Jesus, love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart, I've got the love of Jesus, love of Jesus down in
สวัสดีค่ะเด็กๆ งานศิลปะที่เราจะทำในวันนี้ต้องเกี่ยวกับหัวใจแน่นอน เพราะพระเจ้าต้องการให้เราให้อภัยผู้อื่นจากหัวใจ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตัดกระดาษออกมานะคะ ให้เป็นแถบแบบนี้นะคะ ขนาดก็คือด้านกว้าง 7 เซนติเมตรและด้านยาวนะคะ 30 เซนติเมตรค่ะ เมื่อตัดออกมาได้แล้ว เดี๋ยวเราจะพับแบบนี้นะคะ เริ่มจากพับครึ่งค่ะ แล้วเมื่อได้พับครึ่งแบบนี้แล้วนะคะ เราจะพับส่วนปลายไปหาตรงกลางอย่างนี้นะคะ สองข้างเลย โอเค เมื่อได้แล้วเปิดออกมาแบบนี้นะคะเมื่อกี้รอยตรงกลางอยู่ตรงนี้เนาะ คราวนี้เอาด้านนี้นะคะ จะพับเข้าไป ตรงกลางสองข้างเลยค่ะ ฟึบ โอเค แล้วปลายที่เหลือนะคะ ก็พับลงไปตรงกลางอีกทีหนึ่งค่ะ โอเค จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคะ แล้วส่วนตรงข้างหน้านี้นะคะเราจะวาดรูปหัวใจแบบนี้นะคะ นี่คุณครูร่างด้วยดินสอก่อน เดี๋ยวเราจะใช้ปากกาที่เส้นหนาหน่อยนะคะ วาดรูปหัวใจลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปวาดกันเลยนะ วาดด้วยปากกาเข้มๆนะคะ จะได้ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราติดกาวให้อันนี้กับด้านนี้ติดกันนะคะ สองข้างเลย ให้ส่วนนี้กับส่วนนี้ติดกันนะคะ เดี๋ยวไปทากาวเลยค่ะ เมื่อทากาวแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเปิดไม่ได้แล้วนะ จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราตัดส่วนนี้ออกเลยค่ะ ให้เหลือแต่หัวใจนะคะ ตัดส่วนตรงนี้ออกเลย เดี๋ยวคุณครูไปตัดออกมาให้ดูนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง โอเค หลังจากตัดนะคะ เราก็จะเหมือนมีหัวใจโผล่ออกมาอย่างนี้ เป็นปีกอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็ยังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะคะ พอจะมองออกใช่ไหมเอ่ย โอเค เมื่อกางออกก็จะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราเขียนข้อคิดของเราและข้อพระคัมภีร์ของเราอยู่ด้านในนะคะ แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปเขียนกันเลยค่ะ จ้าดา เสร็จแล้วค่ะ นี่ ข้อคิดของเราบอกว่าอะไรคะ God wants me to forgive others from my heart. ยังไงหรือ ก็ให้อภัยจากหัวใจจริงๆนะ เพราะว่าเปิดออกมาปุ๊บ นี่ ข้อพระคัมภีร์ของเราบอกว่า Forgive your brother or sister from your heart อยู่ในมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 35 นะคะ บอกว่าพระเจ้าต้องการให้เราให้อภัยคนอื่นจากหัวใจของเรานะคะ และก็ในหัวใจย้ำอีกทีนึงว่าให้อภัยพี่น้องของเราจากหัวใจเลยค่ะ นี่แบบนี้เลย โอเค แล้วเด็กๆจำได้หรือเปล่าว่าพระเยซูบอกว่าให้อภัยกี่ครั้งดี 70คูณ7ไม่พอค่ะ จริงๆ พระเยซูไม่ได้อยากให้เรานับเนาะใช่ไหม แต่พระองค์ต้องการให้เราให้อภัยผู้อื่นเหมือนที่พระองค์ทรงให้อภัยกับเรานะคะ ก็เมื่อเราให้อภัยนะคะ ความสุขก็จะเป็นของเราทันทีเลยค่ะ ที่พระองค์อยากให้เราให้อภัยก็เพราะว่าพระองค์อยากให้เรามีความสุข ให้หัวใจของเรามีความสุข เมื่อเราให้อภัยผู้อื่นจากหัวใจของเรานะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ และถ้าเราไม่สามารถให้อภัยได้ เราสามารถที่จะอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยให้เราสามารถที่จะให้อภัยผู้อื่นที่ทำผิดต่อเรา ให้อภัยด้วยความจริงใจจากหัวใจเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้พระเจ้าอวยพระพรค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย